ยิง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 อุ้ยหัวหนึ่งเม็ดนี่เชี่ยทำไมไม่แตกโปโปโป อุ้ยโป กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ผมในเกม Free Fire อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาทำอะไรเนี่ยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับ ไม่ได้ cast มาเกือบ
อะไรครับ
ไม่ได้ cast มาเกือบเดือนแล้วนะครับโอ้ น่าเศร้า โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะ ลงพีคนะครับ พีคนี่ก็ขึ้นชื่อว่าเดือดจะเดือดจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเคครับตอนนี้เราก็จะลงบ้านหลังนี้นะครับอาจจะมีของดีก็ได้นะครับใครจะไปรู้ โอเคนะครับไปต่อครับ โอ้ อุ้ยปืนดีนะครับของดีของดี เก็บของเก็บของครับ กระเป๋า3นี่ครับผมบอกแล้วมันต้องมีของดีอย่างแน่นอน 100% นะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้อะไรก็ไม่รู้มาเยอะแยะมากเลยนะครับ
ไม่เยอะแยะน้อยมาก
เดี๋ยวครับเราเหมือนจะเจอคน นะครับคนนะครับเจอแล้วครับเจอแล้วครับ เฮ้ยเข้าไปชาร์จเลยครับคนจริงก็เข้าไปชาร์จนะครับใครไม่เข้าไปชาร์จคือไม่ใช่คนจริงนะครับ โอเคนะครับขอดูของรอบๆนี้ก่อน โยนระเบิดก่อนดีกว่ามั้ง เดี๋ยวครับ ไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นดีกว่ามั้ง เดี๋ยวครับอุ้ยมี MP40 ผมไม่เห็นได้ไงโอ้ตาผมบอดครับอุ้ยมันโยนระเบิดมาโยนมาแต่เพี้ยอะไรเนี่ย
หมาตาย
ครับผมจะขึ้นชาร์จเลยตั้งไอวอลอุ้ยตั้งไอวอลครับตั้งไอวอลครับ ยิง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 อุ้ยหัวหนึ่งเม็ดนี่เชี่ยทำไมไม่แตกโปโปโป
โอ้
โอ้ยโป
ห้องโป
เหี้ย
ว่ะ
โอ้มันน่าจะแตกนะครับความจริง 100% มันน่าจะแตกครับเอ้ยไอวอลพังโอ้
ห้องโป
โอ้